คำทำนายวันที่ 15 กันยายน 2568 วันจันทร์ที่ 15 กันยายน 2568 นี้มิใช่เป็นเพียงวันจันทร์ธรรมดาทั่วไป แต่เป็นวันที่พลังงานแห่งจักรวาลได้เรียงร้อยบรรจบกันอย่างมีนัยยะสำคัญยิ่ง ก่อเกิดเป็นช่วงเวลาที่พิเศษสำหรับการเติบโต ทั้งทางสติปัญญาและจิตวิญญาณ วันนี้ตรงกับแรม 8 ค่ำเดือน 10 ปีมะเสง ซึ่งเป็นวันพระ วันแห่งการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ การทำบุญ และการเจริญภาวนา บรรยากาศโดยรวมจึงอบอวลไปด้วยความสงบ ความเมตตาและการไตร่ตรองใคร่ครวญ พลังงานหลักที่โดดเด่นที่สุดในวันนี้มาจากดาวพุธ ซึ่งเป็นดวงดาวแห่งการสื่อสาร สติปัญญาและการวิเคราะห์ ได้โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ทรงพลังที่สุดในรอบปี คือตำแหน่งเกษตราธิบดี และมหาอุดในราศีกัน สภาวะนี้เปรียบเสมือนการเปิดประตูสู่คลังแห่งปัญญาทำให้ความคิดของเราเฉียบคม การวิเคราะห์ลึกซึ้ง และการสื่อสารมีประสิทธิภาพสูงสุด เป็นช่วงเวลาทองสำหรับการเรียนรู้ การวางแผน การเจรจา และการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน ในขณะเดียวกัน ดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวประจำวันจันทร์ โคจรทำมุมส่งเสริมพลังงานของวันพระทำให้สัญชาตญาณและความรู้สึกอ่อนโยนทำงานได้อย่างเต็มที่ เราจะสามารถเข้าถึงความรู้สึกของตนเอง และผู้อื่นได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้วันนี้ยังเป็นวันศิลป์พีระศรีซึ่งเป็นการเทิดเกียรติบิดาแห่งศิลปะร่วมสมัยของไทย พลังงานแห่งความคิดสร้างสรรค์ สุนทรียภาพ และความงามจึงแผ่ซ่านไปทั่ว เป็นแรงบันดาลใจให้เรามองเห็นคุณค่าในรายละเอียด และความงดงามของชีวิต ยิ่งไปกว่านั้น ตามตำราโหราศาสตร์ไทย วันนี้ยังถือเป็นฤกษ์ดีสำหรับการมงคลสมรส ซึ่งบ่งบอกถึงพลังงานแห่งการเริ่มต้นที่บริสุทธิ์ และความผูกพันที่ลึกซึ้ง ดังนั้น วันนี้จึงเป็นวันที่สมองและหัวใจสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างกลมกลืนที่สุด สติปัญญาที่เฉียบแหลมจะนำทางการกระทำที่เปี่ยมด้วยความเมตตา และความคิดสร้างสรรค์จะเบ่งบานจากจิตใจที่สงบสุข เป็นโอกาสอันดีที่เราจะวางแผนอนาคตด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน สื่อสารความต้องการของหัวใจด้วยเหตุผลที่นุ่มนวล และเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ บนรากฐานของความเข้าใจอย่างแท้จริง สรุปภาพรวมดวงชะตาประจำวันจันทร์ที่ 15 กันยายน 2568 วันจันทร์ที่ 15 กันยายน 2568 นี้ เป็นวันที่พลังงานแห่งจักรวาลโคจรมาบรรจบกันอย่างพิเศษยิ่ง ก่อเกิดเป็นวันแห่งปัญญาญาณ ศิลปะ และการเยียวยาจิตใจ ซึ่งโดดเด่นด้วยการผสมผสานพลังงานหลัก 3 ประการ พลังแห่งสติปัญญาอันสูงส่ง ดาวพุธซึ่งเป็นดาวแห่งการสื่อสารและสติปัญญา โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ทรงพลังที่สุดในรอบปี คือเกษตราธิบดีและมหาอุดในราศีกันย์ สภาวะนี้เปรียบเสมือนการเปิดประตูสู่คลังปัญญา ทำให้ความคิดเฉียบคม การวิเคราะห์ลึกซึ้ง และการสื่อสารมีประสิทธิภาพสูงสุด เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการวางแผน การเรียนรู้ และการตัดสินใจที่สำคัญ พลังงานแห่งความสงบทางจิตวิญญาณ วันนี้ตรงกับวันพระแรม 8 ค่ำเดือน 10 บรรยากาศโดยรวมจึงอบอวลไปด้วยความสงบ ความเมตตา และการไตร่ตรอง ส่งเสริมให้ผู้คนมีจิตใจที่อ่อนโยน และเปิดรับต่อการทำความดี การเจริญภาวนา และการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ พลังงานแห่งสุนทรียภาพและความคิดสร้างสรรค์ วันนี้ยังเป็นวันศิลป์พีระศรี ซึ่งเพื่อรำลึกถึงบิดาแห่งศิลปะร่วมสมัยของไทย พลังงานแห่งความคิดสร้างสรรค์ ความงาม และแรงบันดาลใจจึงแผ่ซ่านไปทั่ว กระตุ้นให้เรามองเห็นคุณค่าในรายละเอียดและความงดงามของชีวิต โดยสรุปวันที่ 15 กันยายน 2568 จึงเป็นวันที่สมองและหัวใจสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างกลมกลืนที่สุด สติปัญญาที่เฉียบแหลมจะถูกนำทางด้วยความเมตตาและความคิดสร้างสรรค์ เป็นโอกาสยอดเยี่ยมในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ ท่านจะสามารถมองเห็นภาพรวมได้อย่างชัดเจน และตัดสินใจได้ไม่ผิดพลาด เริ่มต้นสิ่งใหม่ โดยเฉพาะการเริ่มต้นที่ตั้งอยู่บนรากฐานของความเข้าใจอันดีต่อกัน ดังจะเห็นได้จากการเป็นฤกษ์ดีสำหรับการมงคลสมรส สื่อสารอย่างลึกซึ้ง เหมาะอย่างยิ่งที่จะเปิดใจพูดคุยในเรื่องที่สำคัญ หรือนำเสนอผลงานที่ต้องใช้ทั้งเหตุผลและศิลปะในการโน้มน้าวใจ ทำงานสร้างสรรค์และปฏิบัติธรรม ความคิดสร้างสรรค์จะเบ่งบาน และจิตใจจะเข้าถึงความสงบได้ง่ายเป็นพิเศษ นี่คือวันที่ควรใช้สติปัญญาเพื่อทำความเข้าใจความต้องการของหัวใจ และใช้ความเมตตาเพื่อชี้นำการกระทำที่เฉียบแหลมไปในทางที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ที่สุด